สวัสดีค่ะหมอแตงโมนะคะ วันนี้คุณหมอจะมาพูดสั้นๆในเรื่องของการใช้ Exosome นะคะ ที่ตอนนี้นะคะกำลังเริ่มที่จะนำมาใช้ในบางคลินิกนะคะ ในเมืองไทยส่วนใหญ่จะใช้ในเกาหลีนะคะ แล้วก็มีบางคลินิกแต่ว่าส่วนน้อยมากเลยนะคะ ที่ใช้ในอเมริกานะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการนำ Exosome เนี่ยมาใช้ทางด้านผิวหนังนะคะ ย้ำอีกครั้ง Exosome ยังไม่ผ่าน FDA นะ FDA ยังไม่ approve การใช้ Exosome ไม่ว่าจะในด้านใดก็ตามในเรื่องของผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะมัน approve แค่จำไว้นะคะ FDA approve แค่การใช้ Exosome ในเรื่องของการรักษา Atopic dermatitis หรือผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ผ่าน Clinical Trial Phase 1 เท่านั้น ตอนนี้คือผ่านเฟส 1 เท่านั้น เฟส 1 คืออะไร คือดูในเรื่องของความปลอดภัยและโดสยานะคะ ในเรื่องของผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง anti aging สร้างลดการสร้างเม็ดสี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการช่วยในเรื่องผมร่วง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทำให้หน้าตึงหน้าเด้งหน้าดึง เรื่องผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเท่านั้น และเพิ่งผ่านแค่ clinical trial phase 1 เพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะต้องทำการทดลองวิจัย clinical trial phase 2 phase 3 phase 4 ซึ่งก็ใช้หน่วยเป็นปีมากเป็นหลาย ๆ ปีขึ้นไปตามแต่ละเฟสนะคะ เฟสถัดไปก็คือดูในเรื่องของว่าประสิทธิภาพหรือ efficacy ของตัวยา exosome จริงๆอะว่ามันได้ผลจริงๆ หรือไม่ในเรื่องของผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนั่นเอง นี่คือเฟส 2 แล้วก็ต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าไอตัว exosome เนี่ยมันคืออะไรนะคะ จริงๆ exosome เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าถุงเล็กๆอะที่มันถูกปล่อยออกมาจากเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์อะไรก็ตามนะคะ ไม่ได้จำเพาะเฉพาะ Stem Cell นะเพื่อนๆ บางคนเข้าใจว่า Exosome ออกมาจาก Stem Cell เท่านั้น จริงๆ Exosome ออกมาจากเซลล์อะไรก็ได้นะคะ ทีนี้ที่มันปล่อยออกมาเนี่ยค่ะไอถุงเล็กๆเนี่ยค่ะไซส์มันก็จะประมาณเล็กมากๆเลยประมาณ1ในพันของ ตัวไซส์ของเซลล์ทั่วไปนะคะ ส่วนประกอบที่อยู่ใน Exosome ก็จะมีทั้งตัว DNA นะคะ mRNA หรือว่าตัว หน่วยพันธุกรรมต่างๆ นั่นแหละ โปรตีนนะคะ ตัวลิปิดหรือไขมันนะคะ เป็นต้นนะรวมๆกันนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยเราเข้าใจว่ามันคือส่วนที่เป็นของเสียที่มันออกมาจากเซลล์ ทีนี้พอทำการศึกษามากขึ้นก็พบว่าเอ้ยจริงๆ ส่วนที่มันออกมาเนี่ยนะ มันเป็นสารที่มีประโยชน์นะ แล้วมันก็ใช้ตัว communication หรือตัวสื่อสารระหว่างเซลล์ต่อเซลล์นะคะ เซลล์หนึ่งเนี่ยมันปล่อย Exosome อะแล้วก็เดินทางไปตาม ของเหลวทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นทางเส้นเลือดหรือทางไหนก็ตาม เพื่อไปยังอีกเซลล์ปลายทางเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน ในรูปแบบต่างๆนะคะ อย่างเช่นว่าอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ อาจจะไปกระตุ้นให้ลดการอักเสบ เป็นต้น อันนี้คุณหมอยกตัวอย่างนะคะ ส่วนในเรื่องของที่เรานำมาทำในด้านของ anti aging ในเรื่องของทำให้หน้าใส จะมาทำให้หน้าเราเด็กดู ดีขึ้น หรือแม้แต่ในการรักษาผมร่วง การลดการสร้างเม็ดสีต่างๆ ที่นำมาใช้ฉีดกันแล้วนะคะ คุณหมอก็ไปตามอ่านนะ คือ เวลาเราอ่าน เวลาเรานำมาพูดข้อมูลเนี่ยนะคะ เราจะไม่ได้ไปแค่งานประชุมที่มันจัดโดย ตัวบริษัทยา แล้วก็เขาก็อาจจะให้แผ่นปลิวมาแผ่นพับแผ่นอันแผ่นหนึ่ง แล้วก็โชว์ว่าอันเนี้ยเขาทำงานวิจัยนะ อันนี้เห็นไหมคอลลาเจนมันขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้อ่านแค่นั้นนะคะ คุณหมอก็จะลงไปอ่านใน ตัว journal ของมันเลย ก็คือตัว paper งานวิจัยโดยตรงที่เขาทำการตีพิมพ์ออกมาในเว็บ PubMed นะคะ จริงๆก็พบว่าส่วนใหญ่แทบจะเกือบ 100% เกือบ 100% เป็นงานวิจัยที่ทำขึ้นในประเทศเกาหลี เป็นคนก็เป็น paper ของเกาหลีนะคะ ดูในเรื่องของ Exosome ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านผิวหนังด้านความสวยความงาม ทีนี้สิ่งที่เขาทำการวิจัยก็คือเป็น Exosome ที่ออกมาจาก Stem Cells นะคะ Stem Cell ที่ว่ามีตัวไหนบ้างที่อยู่ในงานวิจัยนะคะ หลักๆมี3 Stem Cell 1 มาจากตัว bone marrow หรือว่าไขกระดูก 2 มาจากตัวเซลล์ไขมันหรือ adipocytes 3 มาจากตัว umbilical cord หรือว่าสายสะดือของเด็ก พวกนี้มาจากมนุษย์นะ แต่ว่าไม่ได้มาจากตัวเราเอง มาจากมนุษย์คนอื่นเขาไปเก็บ Stem Cell มานะคะ แล้วก็มาทำการเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเอาไอตัว Exosome มาสกัดโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้คือ Stem Cell 3 กลุ่มหลักๆที่นำมาใช้แล้วก็ทำงานวิจัยในเรื่องของ anti aging เรื่องของผมร่วง เรื่องของลดการสร้างเม็ดสีอะไรต่างๆ หน้าเด้งหน้าใสนะคะ Exosome เนี่ยข้อดีของมันคือมันไม่ใช่เซลล์ มันเป็นแค่ถุงเล็กๆที่ประกอบไปด้วยพวกหน่วยพันธุกรรม โปรตีนอะไรต่างๆ ที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเซลล์หรือการเจริญเติบโตของเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้มันมาจากมนุษย์คนอื่นนะมาเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการต่อต้าน ไม่ก่อให้เกิดการกระตุ้นภูมิอยู่แล้ว เนื่องจากไม่ใช่เซลล์นั่นเองนะคะ ในงานวิจัย paper หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคุณสมบัติหลักๆของ Exosome ที่ออกมาจาก Stem Cell นะคะ จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือ 1. การกระตุ้นการสร้างหลอดเลือดใหม่หรือ angiogenesis นะคะ เชื่อว่าการกระตุ้นฉีดเข้าไปในหน้าหรือแม้แต่ทาเข้าไปในหน้า หรือแม้แต่การทำ microneedle แล้วก็ทาตัว Exosome ลงไปบนใบหน้า จะทำให้มีการสร้างหลอดเลือดใหม่บนผิวนะคะทำให้มีสารอาหารอะไรต่างๆ เข้าไปเลี้ยงผิวได้ดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ อย่างที่ 2 คือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะมีไฟโบรบลาสต์ทำงานได้ดีขึ้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้นนะคะ 3 ก็คือเป็นการช่วย regulate คำว่า regulate แปลว่าอะไร แปลว่าการ Control นะไม่ให้มีการอักเสบมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะ ก็คือตัว Exosome เนี่ยมันมีผลทางด้านกระตุ้นการอักเสบหรือที่เรียกว่า pro inflammatory และลดการอักเสบหรือที่เรียกว่า anti inflammatory เพราะฉะนั้นเนี่ยมีผลทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งกระตุ้นและลด แต่มันจะช่วย regulate ก็คือช่วยให้มัน balance นะสมดุลการอักเสบในร่างกายในเซลล์ผิวหนังเนี่ยมันสมดุล เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเขาถึงนำมาใช้ในแง่ของการรักษาโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง เพราะว่าผื่นภูมิแพ้ผิวหนังต้องรู้ก่อนว่าตัวกลไกสำคัญของผื่นภูมิแพ้ผิวหนังหรือ Atopic dermatitis เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่อักเสบมากนะ มันมีทั้งอักเสบมากในบางภูมิคุณหมอบรรยายง่ายๆแล้วกันเนาะภูมิบางตัวมันขึ้น แต่ภูมิบางตัวมันลด ก็คือไม่ balance นั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจในการนำมารักษาโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ หลักๆก็คุณสมบัติเนี่ยที่ 3 ข้อที่ใน paper บอกนะคะ แต่ข้อจำกัดก็คือ 1 เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเทคโนโลยีไหนเนี่ยที่ใช้ในการสกัด Exosome ออกมาจาก Stem Cell เนี่ยมันดีที่สุด และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเทคโนโลยีที่เขาสกัดออกมาแล้วนำมาผลิตขายวางตามท้องตลาดเรียบร้อยและนำมาฉีดหน้าคนไข้เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด 2 คือในการเก็บอุณหภูมินะคะ ในการเก็บอุณหภูมิไหนถึงจะทำให้รักษาประสิทธิภาพของ Exosome ได้ดี อันนี้ยังไม่คุณหมอยังไม่เห็นเอกสารกำกับยา ใน paper เนี่ยเขาเขียนว่าต้องเก็บที่อุณหภูมิ-70 องศาเซลเซียส ทีนี้คุณหมอไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเรานำมาใช้ในคลินิก เราไปเก็บในตู้เย็นในคลินิกหรือแช่ช่อง freeze มันพอหรือเปล่า Exosome มันยังมีคุณสมบัติเพียงพอหรือเปล่า หรือมันคุณสมบัติมันหายไปหมดแล้ว อันนี้เราไม่รู้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรที่เราต้องศึกษาต่อไป สิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เขาผลิตนำมาขายเป็น ยี่ห้อขวดออกมาแล้วเนี่ย เราจะทราบได้อย่างไรว่ามันสกัดออกมาจากเซลล์อะไร อย่างที่บอก Exosome ออกมาจากเซลล์อะไรก็ได้ ถ้ามันเป็นเซลล์มะเร็งล่ะ ใช่ไหมคะ ถ้ามันเป็นเซลล์อะไร เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย แล้วจะมีวิธีการพิสูจอย่างไรว่ามันออกมาจากเซลล์ที่เราต้องการจริงๆ อย่างที่ไอ้3ตัวอย่างที่คุณหมอพูด umbilical cord ตัวเซลล์ไขมันหรือแม้แต่ตัวไขกระดูก ถ้ามันมาจากเซลล์อื่นๆ ก็อาจจะเกิดผลที่แตกต่างกันไปหรือผลที่ไม่พึงประสงค์ได้นะคะ นี่คือหลักสำคัญที่เราจะต้องดูในเรื่องของก่อนที่จะนำมาใช้ เราอย่าเพิ่ง พุ่งไปใช้อะไรแบบ โอ้ เห็นว่าทำการทดลอง1 paper 2 paper แล้วเห็นผลลัพธ์แล้วแบบตื่นเต้น ว้าว รีบนำมาใช้ก่อนใครเพื่อนถือว่ามันดีมากเป็นอะไรที่นวัตกรรมใหม่ หมอทำงานวิจัยมา 4 ปีอะค่ะ ก็เลยจะรู้ว่า ก่อนนำยามาใช้กับคนเนี่ยนะคะ ความปลอดภัยสำคัญที่สุด ถ้าเป็นสารอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ในแง่ดีหรือแง่ไม่ดีเนี่ย คุณหมอก็จะไม่ค่อยกล้าใช้นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวหรือตื่นเต้นอะไรกับการที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ เราอย่าพึ่งกระโจนลงไป เราก็ต้องดูให้แน่ชัดปลอดภัยก่อน เนื่องจากว่า paper ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ทำออกมาเนี่ย ยังไม่มากพอนะจริงๆแล้ว แล้วก็ยังไม่มีการศึกษาในระยะยาวด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่นมี paper หนึ่งพูดในเรื่องของการที่ใช้ exosome จากเซลล์ไขมัน มันจะช่วยลดการสร้างเม็ดสีหลังจากที่คนไข้เนี่ยใช้ exosome อยู่ที่หน้าเนี่ยที่ประมาณ 4-8 สัปดาห์ เม็ดสีที่ใบหน้าเนี่ยมันจางลงจากการเช็คด้วยตัวเครื่องนะ Melanin level มันลดลง แต่ว่าถ้าดู ตาเปล่าไม่แตกต่าง เพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็คือในเรื่องลดการสร้างเม็ดสีก็จะไม่ได้เห็นชัดเจน ทีนี้แต่ ในอีก paper ย้อนหลังกลับไปประมาณ 6-7 ปีคุณหมอย้อนกลับไปอ่านนะคะ ก็มีอีก paper หนึ่งที่เป็น exosome แต่ ถูกปล่อยออกมาจากเซลล์ผิวหนังของเราเองเนี่ยแหละ หรือเซลล์ keratinocyte exosome ที่ผลิตออกมาจากเซลล์ keratinocyte มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เพิ่มการสร้างเม็ดสีค่ะนะคะไอ้ paper เมื่อกี้บอกลดการสร้างเม็ดสีถ้าเป็น exosome จากตัวเซลล์ไขมัน แต่นี้ถ้ามันเป็น exosome ที่ผลิตจากเซลล์ keratinocyte หรือเซลล์ผิวหนัง มันจะเกิดการเพิ่มการสร้างเม็ดสี เพราะฉะนั้นแล้วเราจะควบคุมได้อย่างไรว่า exosome ที่เราใช้เนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์อย่างไรนะคะ 1ละ exosome ผลิตมาจากเซลล์อะไรก่อน 2 ถ้าเราใช้ exosome ที่เราตั้งใจที่ให้ลดการสร้างเม็ดสี แต่ว่ามันมีกลไกอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการนำ microneedle มาจิ้มหรือก็ตามเซลล์ผิวหนังของเราเองเนี่ยมันก็ หลั่ง exosome ออกมาเอง แล้วกระตุ้นการสร้างเม็ดสีขึ้นมาล่ะ เพราะฉะนั้นการ control เนี่ยยังไม่มีงานวิจัยในระยะยาวยังไม่มีนะคะ คนที่เขาสมมติเขาเป็นฝ้าเขาอยากลดการสร้างเม็ดสีมาฉีด exosome แล้วถ้ามันกลายเป็นเพิ่มการสร้างเม็ดสีตรงนี้การงานวิจัยก็ยังไม่มีนะคะในระยะยาวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่คุณหมอ concern อีกเรื่องหนึ่งที่คุณหมอตั้งคำถามก็ที่คุณสมบัติในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างหลอดเลือดใหม่ที่ผิวหนัง angiogenesis นะคะ ก็ยังไม่ได้มี paper ที่ทำว่าสมมุติเราเป็นคนไข้ที่มีเป็นภาวะ rosacea หรือว่า ผื่นที่หน้าแดงๆผื่นคนที่หน้าแดงง่ายนะคะ การใช้ exosome จะยิ่งทำให้ rosacea เห่อขึ้นมาหรือไม่นะคะ ผื่นหน้าแดงง่ายเห่อขึ้นมาหรือไม่นะคะ
แต่ทีนี้นะคะมันก็มี paper ที่เพิ่งตีพิมพ์ออกมาในปีนี้นะคะ ถึงการที่ใช้ exosome ในผู้หญิงจำนวน 22 คนนะคะ แล้วก็ test ดูความแดงของใบหน้านะคะ เขาบอกว่าเป็นเคสที่เป็น sensitive skin นะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเคสที่เป็นโรคผิวหนังในกลุ่มของ rosacea หน้าแดงลดลงนะคะ ซึ่งอธิบายด้วยกลไกที่ว่าลดการอักเสบ แต่ไม่ได้อธิบายในเรื่องของกลไกในการลดการสร้างหลอดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดการค้านกันในตรงนี้นะคะ
เรา control ไม่ได้นะคะว่า exosome ที่เราฉีดหรือทากับหน้าลงไปเนี่ย มันจะกระตุ้นการสร้างหลอดเลือดบนผิวหนังมากหรือน้อยนี้ยังไม่มีการ control หรือบอกแน่ชัดได้ว่าจะกระตุ้นขนาดไหน เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสไหมที่จะกระตุ้นการเกิดเขาเรียกว่าในกลุ่มของพวก angioma ต่างๆ ถึงที่เรียกว่าพูดง่ายๆพวกไฝแดง อันนี้ยังไม่มีใครทราบ หรือแม้แต่คนที่เป็นปานแดงแล้วนำ Exosome มาทาเพื่อหวังหน้าใส เพื่อหวัง anti aging จะทำให้ปานแดงเขา เป็นมากขึ้นหรือไม่ จะทำให้ไฝแดงเขาใหญ่มากขึ้นหรือไม่ อันนี้ก็ยังไม่ได้มีใครทำงานวิจัย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นคำถามที่คุณหมอตั้งคำถามขึ้นมานะคะ
หรือแม้แต่ว่าในคนที่อาจจะมีตัวเซลล์มะเร็งอยู่บนผิวหน้าโดยที่เขาไม่รู้ตัวอย่างเช่นบางคนเป็นแบบเป็นเม็ดบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นในกลุ่มของมะเร็งผิวหนังบางชนิดที่ไม่เคยตรวจเลยนะคะ หรือแม้แต่ไฝที่มันมีลักษณะคือเขาเรียกว่า atypical mole หรือไฝที่มีเซลล์ผิดปกติไปที่อาจจะก่อให้กลายเป็นมะเร็งในระยะยาวได้ ถ้าเขาไม่เคยรู้ไม่เคยตรวจแล้วมาทำ Exosome ในกรณีที่อยากให้หน้าใสอยาก anti aging มันจะเกิดผล เสียต่อตัวเหล่านี้หรือไม่ ไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งมันเติบโตได้มากขึ้นหรือเปล่าจากการ feed Exosome เข้าไป อันนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยตรงนี้ที่มาตอบข้อคำถามของคุณหมอตรงนี้ได้นะคะ เวลา อันนี้ก็ไม่ได้มาต่อต้านหรือต้านใคร แต่ว่าสิ่งที่เวลา คุณหมออ่านก็จะต้องตั้งคำถาม <laughs> ในทุกกรณีไปว่า อ่ะแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะคุณตอบคำถามได้ไหมยังไม่มีงานวิจัยตรงนี้ เพราะฉะนั้นการใช้ Exosome ในเรื่องของการฉีดเพื่อให้หน้าใสเพื่อเป็น anti aging เนี่ยก็ยังคงจะต้องรอดูต่อไป แล้วก็รองานวิจัย ต่อไปเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่คุณหมอคิดว่านำมาพูด แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัว Exosome เนี่ยมันสกัดมาอย่างเทคโนโลยีที่ดีนะคะ มาจาก 3 แหล่งอย่างที่เขาบอก แล้วก็ไม่ใช่มาจากเซลล์มะเร็ง นะคะ แล้วก็ใช้ในคนที่ผิวหน้าปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณหมอคิดว่าก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ขอรอดูในระยะยาวก่อนแล้วกันว่าใน long term แล้วมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูกันไปเพราะว่ายังไม่มีงานวิจัยตรงนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วหมอคิดว่าเนี่ย Exosome เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆในการใช้รักษาแผล อย่างเช่น แผลไฟไหม้ แผลกดทับ หรือแม้แต่คนที่เป็นแผลจากเบาหวานนะคะ เนื่องจากว่ากลไกในการช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์เนี่ยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็การสร้างหลอดเลือดใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการกระตุ้นการ สร้างเซลล์ใหม่ในคนที่เป็นแผลนั่นเองนะคะ
เอาล่ะสำหรับวันนี้คุณหมอก็ไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในส่วนที่หลายๆท่านยังไม่ได้ คิดนะคะ ก็เป็นความแพทย์ที่พูดใน YouTube ในโซเชียลมีเดีย มี Exosome ที่ผลิตจาก เซลล์ Stem Cell ดอกกุหลาบด้วยนะคะ หลักๆเราอยากได้ Exosome เพราะว่ามันมีในตัว mRNA มันมีตัวสารพันธุกรรมที่กระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ ทีนี้ถ้าจากเซลล์ <laughs> สารพันธุกรรมจากดอกกุหลาบคุณหมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมาเข้า มันจะมา ข้องเกี่ยวอะไรกับเซลล์คนได้หรือเปล่า แต่ส่วนที่ได้น่าจะเป็นจากพวกแบบ lipid หรือว่าโปรตีนอะไรต่างๆที่ใช้ประโยชน์ในด้าน antioxidant อันนี้อาจจะได้ผลนะคะ ทีนี้เราอาจจะต้องดูให้มันลึกกว่านั้นนะคะ paper ตัวไหน ผลลัพธ์เนี่ยทำในกี่คน sample เยอะไหมนะคะ ถ้าผลลัพธ์มันดีจริง มันไม่ได้ทำในแง่ที่มี conflict of interest หรือว่ามีผลประโยชน์ต่อบริษัทยา มันทำเพื่อหวังผลเพื่อความรู้จริงๆ มันใช้จำนวน sample หรือจำนวนคนไข้เนี่ยมากเพียงพอที่จะตัดสินได้ว่าผลมันดีจริงๆเนี่ย คุณหมอว่า Exosome เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆในแง่ของการรักษาโรคต่างๆในหลายๆโรคเลยทีเดียวนะคะ ที่น่าจับตามอง อันนี้คือความคิดเห็นของคุณหมอแตงโมคนเดียวนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในแต่ละคน คนไข้รับฟังก็นำกลับไปคิดด้วยนะคะ ว่าเราจะฉีดหรือจะไม่ฉีดนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกริ่งกิ้งกิ้งให้คุณหมอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ